สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/1นะคะพบกับครูเอกแล้วนะคะในการเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ เมื่อวานนะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และความหมายของบทที่5ทำดีอย่าหวั่นไหวไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าบทที่5เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างนะคะ บทที่5ทำดีอย่าหวั่นไหวนะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และความหมายเนื้อเรื่องบทที่5อ่านเสริมเรื่องไตร่ตรองก่อนเชื่อ คำคล้องจองและกลอนสี่นะคะ เมื่อวานเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และความหมายไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของบทที่5กันค่ะไปดูพร้อมกันเลยนะคะ บทที่5ทำดีอย่าหวั่นไหวนะคะ เนื้อเรื่องจะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่63จนถึง68นะคะ และอ่านเสริมจะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่69นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนจากเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะหน้า63ถึง68ค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือภาษาพาทีฝึกอ่านไปพร้อมกับครูเอเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปศึกษาจากคลิปความรู้เนื้อเรื่องบทที่5ทำดีอย่าหวั่นไหวพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
บทที่ 5 ทำดีอย่าหวั่นไหว บทนี้ครูอาสาชวนกันมาเล่านิทาน เด็กน้อยฝึกเขียนอ่านนำอาหารมาแบ่งปัน คล้องจองคำสัมผัส บรรจงจัดคัดคำนั้น เรียงร้อยถ้อยจำนัน สี่คำพลันเป็นบทกลอน มาแล้วมาแล้ว ครูแก้วของเรา วันนี้วันเสาร์ คอยเฝ้าด้วยใจ ครูแก้วมาคู่กับครูสดใส ถือถุงใบใหญ่ ใส่อะไรนะ จ้อยแดงแท่งไฝ วิ่งไม่ลดละ รีบถือกระบะ จะไปช่วยครู มีถุงขนม ข้าวนมสบู่ หยิบออกมาดู หนูหนูดีใจ มีผู้ใจบุญ เกื้อหนุนห่วงใย ฝากของถุงใหญ่ มาให้พวกเรา ครูแก้วใจดี มีเรื่องมาเล่า นิทานก่อนเก่า เอ้ามาไวๆ ตัวเล็กนั่งหน้า ถัดมาตัวใหญ่ ล้อมวงกันไป ดีไหมพวกเรา ดีครับค่ะครู พวกหนูรอเล่า เมื่อถึงวันเสาร์ คอยเฝ้าไม่คลาย ครูเริ่มว่ามี เศรษฐีพ่อม่าย เลี้ยงดูลูกชาย เช้าสายห่วงใย เมื่อลูกเป็นหนุ่ม ชุ่มชื่นหัวใจ รีบพาลูกไป ฝากให้บวชเรียน วัดพ่อเคยบวช ท่องสวดอ่านเขียน ให้ลูกพากเพียร ปรับเปลี่ยนฝึกตน ถวายอาหาร ศีลทานกุศล พระลูกเวียนวน ท่องบ่นตำนาน เมื่อพ่อชรา ลูกยาสงสาร อยากกลับไปบ้าน ช่วยงานดูแล จึงสึกจากพระ มานะแน่วแน่ เลี้ยงพ่อยามแก่ รักแท้ห่วงใย ลูกสึกวันนี้ เศรษฐีดีใจ ขี่ม้าเร็วไว ไม่ทันไตร่ตรอง ไปรับลูกยา ม้าหนึ่งคนสอง เดินทางไม่คล่อง ต้องทำอย่างไร ต่างฝ่ายต่างเกี่ยง ถกเถียงกันใหญ่ ตกลงกันได้ ให้พ่อขี่ม้า ส่วนลูกจูงเดิน เพลิดเพลินอุรา หญิงสาวผ่านมา ว่าให้ได้ยิน เศรษฐีทำไม ช่างใจร้ายสิ้น ให้ลูกเดินดิน เหงื่อรินท่วมกาย เศรษฐีนิ่งนึก รู้สึกละอาย ตนเองสบาย ลูกชายเหนื่อยล้า เปลี่ยนให้ลูกขี่ ก็มีคนว่า ลูกชายนั้นหนา หารู้คุณคน บวชเสียผ้าเหลือง สิ้นเปลืองเสียผล ให้พ่อทุกข์ทน ตนสุขกายา พ่อลูกกลุ้มจิต นั่งคิดปรึกษา แล้วขึ้นหลังม้า ขี่มาสองคน ขี่มาไม่นาน ชาวบ้านด่าก่น ใจร้ายเหลือทน นี่คนอะไร ม้าหนักหลังแอ่น วิ่งแล่นไม่ไหว คนไร้หัวใจ ต้องไปอเวจี พ่อลูกฟังคำ ช้ำใจเหลือที่ โดดลงทันที มีแต่ทุกข์ใจ พ่อลูกสับสน กังวลสงสัย จะทำแบบไหน ใครก็ว่าเอา แล้วจูงม้าเดิน เพลิดเพลินป่าเขา ผ่านแนวลำเนา เข้าเขตชุมชน ชายหนุ่มกลุ่มใหญ่ แปลกใจเหลือล้น พ่อลูกสองคน ทนเดินมาไกล มีม้าไม่ขี่ นี่เพราะอะไร มันน่าสงสัย ไม่บ้าก็เมา ช่างโง่นักหนา ปล่อยม้าตัวเปล่า ส่วนคนนั้นเล่า ย่ำเท้าเดินมา โธ่คนอะไร ช่างไร้ปัญญา แล้วหัวเราะร่า พากันเดินไป พ่อลูกได้ฟัง นั่งถอนใจใหญ่ เหน็ดเหนื่อยกายใจ ไม่อยากพูดจา ชวนพ่อพักก่อน นอนกันเถิดหนา ตลอดทางมา ถูกด่าช้ำใจ เศรษฐีได้คิด เลิกจิตหวั่นไหว จะทำอย่างไร ใครก็วิจารณ์ ขืนพักที่นี่ คงมีชาวบ้าน มาพูดระราน รำคาญหัวใจ หากเราทำดี มีจิตแจ่มใส ใครพูดอย่างไร ไม่กลัวคำพาล แล้วชวนลูกยา ขี่ม้ากล้าหาญ พ่อลูกเบิกบาน ถึงบ้านปลอดภัย นิทานจบแล้ว แก้วตาสดใส ชวนเด็กเล็กใหญ่ ไปเดินเล่นกัน เด็กๆเพลิดเพลิน เดินชมโน่นนั่น สนุกสุขสันต์ ทันกับเวลา เล่นแล้วมาเรียน อ่านเขียนเถิดหนา ในภายภาคหน้า วิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครู เรียนรู้ฝึกฝน ขยันอดทน ยากจนไม่มี ยึดหลักพอเพียง ไม่เลี่ยงหลีกหนี คิดดีทำดี ชีวีก้าวไกล คุณครูแก้วตา พาครูสดใส สอนเด็กด้วยใจ ห่วงใยเอ็นดู เด็กๆรำลึก นึกพระคุณครู เสียสละเพื่อหนู อุ้มชูเมตตา หนูจะจดจำ ครูพร่ำสอนมา ขอน้อมวันทา บูชาคุณครู จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อเรื่องทำดีอย่าหวั่นไหว เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านกันนะคะ
นักเรียนจำกันได้ไหมคะว่าตัวละครในเรื่องมีใครบ้าง ตัวละครเรื่องนี้แบ่งออกเป็นสองส่วน นั่นก็คือ ตัวละครในเรื่องและตัวละครในนิทาน เราไปดูตัวละครในเรื่องกันก่อนนะคะนักเรียนว่ามีใครบ้าง ตัวละครในเรื่องมีครูแก้วตา ครูสดใส จ้อย แดง แท่ง และก็ไฝนะคะ ส่วนตัวละครในนิทาน ก็จะมี เศรษฐี ลูกชาย หญิงสาว ชาวบ้าน ม้า และก็ชายหนุ่มกลุ่มใหญ่นะคะ เราได้ทบทวนตัวละครในเรื่องและในนิทานแล้ว ต่อไปเราไปทบทวนเหตุการณ์ในเรื่องกันนะคะนักเรียน เหตุการณ์ในเรื่อง เหตุการณ์ที่ 1 ทุกวันเสาร์ ครูแก้วกับครูสดใส จะนำของที่มีผู้ใจบุญมามอบให้เด็กๆ ของเหล่านั้นก็อย่างเช่นพวกขนมใช่ไหมคะนักเรียน 2. จ้อย แดง แท่ง และไฝ เข้าไปช่วยครูถือของ เหตุการณ์ที่ 3 ครูแก้วตาและครูสดใสเล่านิทานให้เด็กๆฟัง เหตุการณ์ต่อไปนักเรียนจำได้ไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าม้านั้นมีตัวเดียวแต่ว่ามีคนสองคน เหตุการณ์ที่ 4 นั่นก็คือ พ่อลูกตกลงกันว่าให้พ่อนั้นเป็นคนนั่งหลังม้า ส่วนลูกนั้นก็เป็นคนจูงม้านั่นเองนะคะ เหตุการณ์ที่ 5 หญิงสาวก็ได้เดินผ่านมา แล้วก็ว่าให้พ่อได้ยินว่า พ่อช่างใจร้าย นั่งบนหลังม้า ปล่อยให้ลูกเดินดิน เหตุการณ์ที่ 6 พ่อก็เลยละอายใจจึงให้ลูกชายนั้นนั่งบนหลังม้าแทน เหตุการณ์ที่ 7 มีคนต่อว่าว่าลูกชายนั้นอกตัญญูให้พ่อเหนื่อยตนเองสบาย เหตุการณ์ที่ 8 พ่อและลูกก็เลยตัดสินใจนั่งบนหลังม้า ชาวบ้านมาเห็นก็ต่อว่า ม้าหลังแอ่นวิ่งแล่นไม่ไหว เหตุการณ์ที่ 9 พ่อและลูกก็เลยตัดสินใจจูงม้า ชายหนุ่มกลุ่มใหญ่ก็เห็นว่ามีม้าแต่ไม่ขี่ม้า แล้วก็ได้พูดว่าสองคนนี้ช่างโง่เสียจริง เหตุการณ์ที่ 10 พ่อลูกช้ำใจที่ถูกต่อว่า จึงคิดแล้วก็ไตร่ตรองว่า หากสิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว ก็ทำต่อไป ไม่ต้องกลัวคำพูดของใคร และแล้วเหตุการณ์ที่ 11 พ่อลูกขี่ม้ากลับบ้านด้วยจิตใจที่เบิกบาน เราก็กลับมาที่เหตุการณ์ในเรื่องกันนะคะนักเรียน เหตุการณ์ในเรื่อง เหตุการณ์ที่ 3 ครูแก้วตาและครูสดใสก็ได้เล่านิทานจบแล้ว ครูแก้วตาและครูสดใสจึงได้สอนเด็กๆ ให้เป็นเด็กดี มีความขยัน กตัญญู และก็อดทนนะคะนักเรียน นักเรียนคะ นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องทำดีอย่าหวั่นไหวแล้ว นักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้างคะ ข้อคิดเรื่องนี้นั่นก็คือ ถ้าเราทำดีอยู่แล้ว ก็จงทำดีต่อไป อย่าหวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่น นักเรียนคะ หากนักเรียนทำดีอยู่แล้ว ก็ต้องทำดีต่อไปนะคะ ไม่ต้องไปหวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่น เพราะว่าการทำดีนั้น หากเราคิดดีและทำดี เราก็จะได้เจอแต่สิ่งดีๆ และได้ดีนะคะนักเรียน
เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องบทที่ 5 ทำดีอย่าหวั่นไหวไปแล้วนะคะ พร้อมกับข้อคิดต่างๆที่ได้จากเนื้อเรื่องด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้เรื่องอ่านเสริมไตร่ตรองก่อนเชื่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ
ชื่อเรื่องว่า ไตร่ตรองก่อนเชื่อ เรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนมักมีสิ่งที่หวัง สิ่งที่ปรารถนา ถ้าเรามุ่งมั่นในสิ่งใดแล้ว พยายามปฏิบัติให้ถูกทิศถูกทาง ก็อาจสมปรารถนาได้ ขณะเดินทางไปสู่จุดหมาย สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญ คือ ความเชื่อ ซึ่งเปรียบเหมือนหางเสือเรือ เปรียบเหมือนพวงมาลัยรถ ถ้ามีความเชื่อในทางที่ผิด ก็อาจเดินผิดทิศ ถ้าเดินเบนไปทางขวา หรือเบี่ยงไปทางซ้าย ก็ทำให้เหน็ดเหนื่อย เสียเวลา หรือบางทีต้องสูญเสียสิ่งที่หวัง ดังนิทานคติธรรมเรื่อง พราหมณ์ผู้หนึ่งซื้อแพะมา แล้วแบกขึ้นบ่าเพื่อเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางมีนักเลงสามคนอยากได้แพะ จึงออกอุบายให้แต่ละคนแยกกันเดินสวนทางกับพราหมณ์ แล้วพูดให้พราหมณ์ไขว้เขวว่าสัตว์ที่แบกมานั้นเป็นสุนัข ในที่สุดพราหมณ์ก็ทิ้งแพะ ทำให้นักเลงทั้งสามได้แพะไป ถ้าเราจะเชื่อสิ่งใด ควรไตร่ตรองให้รอบคอบ เพราะบางครั้งอาจถึงจุดหมายช้ากว่าที่ควร หรืออาจสูญเสียสิ่งที่มุ่งหวัง
จะเชื่อสิ่งใด ควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ เพราะบางครั้งอาจจะสูญเสียสิ่งที่มุ่งหวัง นักเรียนคะ นักเรียนจะต้องคิดให้ดีๆก่อนที่จะเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ ไม่อย่างนั้นจะเสียแพะเหมือนกับในนิทานนะคะนักเรียน และนักเรียนรู้ไหมคะว่า นิทานเรื่องนี้นั้นเป็นนิทานคติธรรมนะคะ นิทานคติธรรมคืออะไร เราไปเรียนรู้กับคำน่ารู้กันนะคะนักเรียน นิทานคติธรรม เป็นนิทานเล่าสู่กันฟังจากหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่มีคำสอน พราหมณ์ เป็นวรรณะหนึ่งในศาสนาฮินดู เป็นกลุ่มคนที่เฉพาะทางในการเป็นนักบวช หางเสือเรือ เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการควบคุมเรือ ที่มีวงกลมสีแดงนี้วงไว้นะคะ เป็นการควบคุมทิศทางของเรือนะคะ นักเรียนก็ได้อ่านเรื่องและเรียนรู้คำข้อคิดจากเรื่องไตร่ตรองก่อนเชื่อแล้ว ครูมีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างมาให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนกันนะคะ นั่นก็คือ ถามตอบจากเรื่องนะคะนักเรียน เป็นการทบทวนบทเรียนกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมตอบแล้ว เราไปกันเลยนะคะ คำถาม ตัวละครในนิทานมีอะไรบ้าง นักเรียนจำได้ไหมคะ ตัวละครในนิทานมีอะไรบ้าง คำตอบก็คือ พราหมณ์ นักเลง3คน แล้วก็แพะนะคะ คำถามต่อไป ใครเป็นคนซื้อแพะ ใครคะนักเรียนเป็นคนซื้อแพะกลับบ้าน ใครคะ พราหมณ์นั่นเองค่ะ คำถามต่อไปนะคะ นักเลงทำอย่างไรให้พราหมณ์ทิ้งแพะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่านักเลงทำอย่างไร เฉลย พูดให้พราหมณ์ไขว้เขวนะคะ ไปที่คำถามต่อไปนะคะนักเรียน ในเรื่องความเชื่อเปรียบเหมือนอะไร นักเรียนจำได้ไหมคะในเรื่องไตร่ตรองก่อนเชื่อนั้น ความเชื่อเปรียบเหมือนอะไรคะ เฉลย เปรียบเหมือนหางเสือเรือ และก็พวงมาลัยรถนะคะ ความเชื่อก็เปรียบเหมือนสองสิ่งนี้นะคะนักเรียน เพราะว่าถ้าเชื่อในทางที่ผิดก็อาจจะเดินทางผิดทิศนะคะ คำถามสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไร ข้อคิดที่นักเรียนได้จากนิทานเรื่องนี้คืออะไรคะ คำตอบก็คือ จะเชื่อสิ่งใดคิดให้รอบคอบ นั่นก็คือให้ข้อคิดเกี่ยวกับความรอบคอบนะคะนักเรียน นักเรียนก็ได้ตอบคำถามครูหมดทุกข้อแล้ว นักเรียนตอบถูกกันทุกข้อเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียน
เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอ่านเสริมไตร่ตรองก่อนเชื่อ พร้อมกับข้อคิดที่ได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูเอมีใบงานที่จะให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ เราไปดูใบงานกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในแบบฝึกเสริมทักษะภาษาไทยหน่วยที่ 3 ผูกพันภาษาเหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าทำหน้าไหนบ้างนะคะ เริ่มจากหน้าหนึ่งค่ะ อยู่ด้านบนนะคะ ให้เด็กๆเขียนถูกลงในช่องของภาพที่ตรงตามเนื้อเรื่องนะคะ มีด้วยกัน 3 ข้อค่ะ ต่อไปนะคะอยู่ที่หน้าที่ 2 ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ผิดนะคะ อยู่หน้าที่ 2 ค่ะสำหรับวันนี้ให้เด็กๆทำ2หน้านี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องและอ่านเสริมของบทที่ 5 ทำดีอย่าหวั่นไหวไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูเอก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย